สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Tsugunohi นะครับผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมนะอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็เกมนี้ก็เป็น demo นะครับผมก็จริงๆมันมีทั้งหมดสามตอนให้เราเล่นนะครับผมที่เป็น demo อ่ะมันมีทั้งหมดสามตอนให้เล่นนะครับผมแต่ผมเลือกที่จะเล่นตอนนี้ก่อนนะครับผมนะ อืมก็ไม่รู้นะครับผมอยากเรียกอยากอยากเล่นตอนเนี้ยอืมก็เท่าที่ผมดูจาก trailer มานะคือเกมนี้ มันมี jump scare แล้วก็น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าใครที่ไม่กล้าดูนะครับผมหรือทนดูไม่ได้ก็ปิดคลิปไปได้นะครับผมนะไม่จำเป็นต้องดูนะไม่จำเป็นต้องทนดูนะครับผมนะ อ่าถ้าเกิดรู้สึกว่ากลัวก็ อย่าดูนะครับผมนะก็ นี่ก็เตือนแล้วนะครับผมนะก็ไปสตาร์ทกันเลยดีกว่า โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยแค่เสียง sound เนี่ย อะไรเนี่ย stay off the track คืออะไรเนี่ย เอ่อเขาบอกว่าอย่าอย่ากระโดดลงไป ที่รถไฟอะไรสักอย่างนะครับผม อืม ไม่รู้อะผมแปลไม่ออกเหมือนกัน <laughs> แปลไม่ออกเหมือนกันเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ไม่เก่งอังกฤษนะครับ เรามาเล่นกัน เพราะว่า ผมดูจาก trailer แล้วมันก็น่ากลัวดีนะ อืม โอ้โอเคก็เป็นการแบบกดเมาส์นะครับผม แล้วก็ใช้คีย์บอร์ด ในการเดินอ๋อคีย์บอร์ดตรงเนี้ยเออใช่แล้วก็ enter เพื่อไปต่อ โอเค มาง่ายๆเลยครับ controller เนี่ย จุ้ย อะไรอะโอเคมาที่ไหนก็ไม่รู้ นี่ผมลดเสียงลงนะคือมันดังมากเลยผมเลยลดเสียงลง อันนี้ใครเนี่ย เอ่ออ๋อต้องกดลูกศรเพื่อเดิน เฮ้ย ฮัลโหลเฮ้ยนี่ใครอะ ไปต่อดีกว่า อย่าสนใจเลย มีเสียงรถไฟนะครับผม หึ อะไรอะ อะไร my twin sister อะไรสักอย่าง ไม่รู้เนี่ยครับ จุ้ย คืออะไรอ่ะ อ่ะโอเคเดินไปต่อ อุ้ยเสียงดนตรีขึ้น จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย my sister อะไร who อะไรสักอย่างนะครับผม เฮ้ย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  จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลย นะครับนี่แค่เริ่มต้นนี่แค่เริ่มต้น ยังไม่เท่าไหร่ เออข้างล่างผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับ อืม รู้สึกว่าจะมีเสียงแบบเสียงรถไฟมานะครับผม เฮ้ย เราเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว อ๋อ ให้เราหยุด มาถึงทางรถไฟก็ต้องหยุด อะไรเนี่ย แต่ ฉัน จุดๆๆอะไร อะไรอะ จุ้ย อะไรอะ ฉัน อะไรอะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ คืออะไร อ๋อ กด space bar ก็ได้นี่ โอ้ โอเค เปิดแล้วเราไปต่อได้ใช่ไหม ไปต่อได้นะ โอเค ไม่มีอะไร ว้าว My sister dead was sad sister นี่น่าจะเป็นน้องสาวหรือเปล่า เสียชีวิตนะครับ แล้วก็อะไรสักอย่าง โอเค เราเดินข้ามทางรถไฟมาแล้ว ผมว่ามันต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลย เชื่อไหมทุกคน แน่นอนเกมผีอ่ะ มันต้องมีอะไร อ๋อ เออ อ๋อ คน จื้อน้องสาวเหรอ เมื่อกี้ จุย อันนี้อีกแล้วเหรอ The next day วันต่อมา จุย โห เสียงเอฟเฟกต์ นี่ขนาดผมลดเสียงลงแล้วเนี่ย มันยังดังได้อีก บัดโถเอ้ย เอามาที่เดิมเหรอ ก็แสดงว่าทำเหมือนเดิมทุกๆเหมือนทุกๆวันเลยใช่ไหม เออ แล้วก็จะมีคนเดินผ่านอีกใช่ไหม เอ้า รอบนี้ไม่มีคนเดินผ่านอะ หรือว่ามี เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีแหละ Coffee and lunch อืม เฮ้ย มันจะมีอะไรในร้านไหมอะ เฮ้ย กระจก กระจก น้องสาวเรา น้องสาวเราตายนะครับ เฮ้ย นี่ใครอะ ไม่รู้จัก ทำไม อ๋อ ตอนแรกไม่มีนะ ตอนแรกไม่มีเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย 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 อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แค่คนครับ คน ไม่ต้องคิดมากครับ คนครับผม นะ อืม แค่คนนะครับ อย่าไปสนใจเลยครับ ไม่ใช่ผีหรอก เฮ้ย ทำไม อะไรอ่ะ ทำไม ไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นอะไรอ่ะ เป็นหน้าเขา โอ้ย คนแหละครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มันคือคน อันนั้นคือคนนะครับ แต่ไอ้หน้าขาวๆนั่นน่ะคืออะไรอ่ะ หน้าผีนั่นน่ะ เป็นร้านแบบซื้อหนังผีอะไรประมาณนั้นว่า not parking ห้ามจอด อืม ฮะ เกิดอะไรขึ้น จะเดินต่อเหรออ๋อเดี๋ยวนะผมกด space bar มันก็เดินอะ อะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีแบบสัญลักษณ์แบบ คิดคิดนะครับ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ มีคนแบบว่ากระโดดลงไปที่รางรถไฟอีกแล้วเหรอ แต่ว่า อะไร อ่ะช่างมันเถอะผมแปลไม่ออกเหมือนกัน เฮ้ย อะไรตรงกระจกน่ะ น้องสาวเฮ้ยไปดีกว่าไปต่อ เฮ้ยอย่าบอกนะเอ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า จะมีคนมาน่ะ เฮ้ยอะไรอะไร น้องสาวอย่ามาหลอกเราดิ โพลิสตำรวจครับ โอเค เฮ้ยมีคนอยู่เนี่ยมีตำรวจอยู่เนี่ยอยู่กับตำรวจดีกว่าไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไป โถ่เอ้ยยู โอ้โห ตำรวจมันเกาะคอตำรวจ เฮ้ย อ่ะเหมือนเดิมใช่ไหม วันต่อมาคือผมคิดว่าแต่ละวันนี่มันน่าจะ เปลี่ยนไปนะครับ ผมคิดว่างั้นนะ แต่ละวันเกมมันน่าจะเปลี่ยนไปแหละ เออ อ่ะ จบแล้วครับผม อุ้ยเจ้า โอเค ก็ มันก็คือ demo อะนะครับ demo มันก็สั้นๆแค่นี้แหละนะครับ เออ แค่นี้แหละจริงๆ โอ้อุด โอเคก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับเกม นี้นะครับผม <laughs> ก็ก็คือมันยังเป็น demo เนาะนะ มันยังเป็น demo อยู่ นะครับต้องเข้าใจนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นอีกตอนหนึ่งจริงมีอีกสองตอนนะเออที่เป็น demo อ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นในคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นในคลิปหน้าคลิปนี้เอาสั้นๆพอก่อนนะครับผมนะเอาสั้นๆพอก่อน <laughs> ดีไหมหรือว่าจะเล่นต่อในคลิปนี้เลยไม่ดีกว่าผมพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมไม่มีอารมณ์จะเล่นยาวๆเด้อผมนะ ก็ โอเคเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นตอนต่อไปให้ดูนะครับผมนะ อ่ะนั่นแหละนะครับก็ยังเป็น demo อยู่ตัวเกมเต็มก็ยังไม่ออกมานะครับผมแต่ก็ถามว่ามันเป็นเกมที่น่ากลัวไหมมันก็ ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะแรกๆเนี่ย นะ ไม่ต่อรถไฟเนี่ย ก็แค่มีอะไรน้องสาวมาเกาะคอตำรวจอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะโอเคก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นตอนต่อไปให้ดูในคลิปหน้านะผมนะตอนต่อไปก็เป็น demo เหมือนกันนะครับผมนะ ก็นั่นแหละคลิปนี้ก็ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมนะ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ